โอ้ย เบิ่งดู
กะละมังดำ
เพราะว่าเขามาลุกทันที
ต้มกะละมังดำ ต้ม ต้ม
เดี๋ยวเราก็มา
จ้า
<laughs> สานี่เร็วคัก
เออ เร็ว
โอ้
โอ้ย ว่าเขาหิวพุ่น พอมึงอ่ะ เอารถเข็นไปเกะกะทางย่าง ยายจ่มอยู่ ยายบ่นอยู่ เออ เอาจักแนวได้
เอาเสียไปไว้มุมนั่นเนาะ
ข่อยเอาขึ้นวางสูงๆ นี่แล้ว สุกลงมาหาหยังบุญ
บ่ เราเอาไก่ไว้วางใน
ไก่ไว้ก็วางบ่ละก็แล้วยามฝนตกก็เอา
เออ
ครอบติล่ะ
ทั้งฝนทั้งแดดติ โอ้ เราก็บ่มีเวลาเนาะ ฟ้าวติ
เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ทั้งผุ่นกินไป
น้องไก่น้อย
ย่างง่าย
ย่างดอกๆ อยู่
ในตะกร้าหนึ่งก็มีเลยทางบุญ ตะกร้าบางใหญ่ทางบุญ
เป็นรุ่นๆ บ่
แข็งแรง อีคนละรุ่น ในกรงในรถน่ะก็แข็งแรงอยู่ กินบักหลาย ยายเอาให้มันกินแล้วได้เนตร เนตร เนตร ไปให้มันกินยามสินอนพอแล้ว คันว่าซั่นมันฮ้องเป็นสนั่น